ประสบการณ์ชัดเจนเลยเนาะโอ้ไม่ธรรมดานะผู้ชมครับคอกบนบ้านนะแต่ว่า
ผมไม่เน้นถ้าผมทำทำได้เหล็กทำได้แต่ผมไม่ทำ
อืม
ตัวนี้หมดหมดไปเจ็ดหมื่นนะเนี่ยข้างบนเนี่ย
ก็คือ
ไม่เกี่ยวนะ
เราคิดว่า
ผมไม่เอาเหมือนที่ทำเป็นเหล็กทำทำได้แต่ผมไม่ทำ
เพราะว่าอะไรคุณนะ
ผมว่าเน้นตัวนี้ตัวนี้ผมลงทุนสามพันกว่าบาทเฉพาะไม้
อ่า ครับผม
ผมสั่งให้เขามาถึงบ้านผมก็รื้อผมทำเลย เดียวเลย สามพันกว่าบาทก็ประมาณสามสิบต้น
อืม ครับผม
ก็ต้นละร้อยเราสั่งมาเลยก็เรามารื้อออกก็ทำเลย
อ๋อ ไม่ต้องใช้เหล็กด้วย
ถ้าเป็นเหล็กลงทุนเท่าไหร่คุณว่าอย่างน้อยเป็นหมื่นสองหมื่น
ครับผม
ถามว่าเรื่องจริงมันทีเดียวจบ ตัวนี้เราเอาตัวนี้
ผมว่าไอ้เหล็กมันก็ขึ้นสนิมนะ
นั่นแหละก็เลย
ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นสนิมนะ
เออ นั่นก็เลยเอาตัวนี้ดีกว่า
ผมมองว่าตัวนี้ยิ่งดีกว่าเหล็กด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันไม่แพง
ตัวนี้แหละผมว่ามัน
ถ้าเราจะ
บางบางบางทีบางครั้งบางทีเราไปถามซื้อถูกๆเป็นร้อยต้นก็ประมาณแค่สองพัน
ครับผม
มันก็ตัวนี้ดีกว่า
อืม ครับผมคือมันสามารถที่จะขยับขยายได้เนี่ย
ครับขยับขยายได้ตลอดเพราะว่าเราจะเอาให้คอกเล็กลงก็ได้นี่จะทำเป็นสามคอกก็ได้
อ่ามันไม่ ใช่ครับ อืม
ก็แล้วแต่ นี่ผมขยับเมื่อวานนี่นี่นี่ผมเดียวเชือกผมขยับเนี่ย
อ๋อ เพิ่งขยับเมื่อวาน
ขยับจากนี่นี่ขยับตัวนี้มานี่
อ๋อ
นี่ผมก็เลยจะเอาวัวตัวนั้นมาผมยังไม่ได้มาน้องว่าจะให้น้องมันมามันก็ไปธุระ
ครับผมกันมากเลย
นี่ผมก็จะ คิดว่าจะเลี้ยงสักห้าห้าห้าแบบห้าตัวตัวตัวเมียนะ
ครับผม
คือปีต่อปี
อ๋อ
คิดว่าน่าจะทำให้มันได้ปีต่อปีคือปีละตัว
ครับผม
พอปีละตัวปุ๊บก็เราจะเพิ่มแต่ละปีละปีไปเรื่อยถ้าเป็นตัวผู้เราก็จับแยกมาขุน
อืม จับแยกมาขุนอ๋อ
ครับนี่แหละทำ เป็นตัวผู้อย่างนี้เราก็กลับจับแยกมาอยู่ด้วยกัน
ครับผม
เลี้ยงที่นี้ก็มีอาหารให้กินบ้างนิดหน่อย
อืมแต่สัง
คือวัวคุณ
ครับผมแต่สังเกตเห็นคุณอาเนาะว่าคุณอาเนี่ยเอา ตัวผู้กับตัวเมียไว้ด้วยกันนะรุ่นเดียวกันนะ
ครับ ครับ
เหมือนกับว่ามันจะให้มันผสมกันใช่ไหม
ดูไม่คือดูว่าถ้ามันอายุมันได้เนี่ย ถ้าเราตัวผู้มาอยู่ตัวเมียมันจะ มี
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนเยอะมันทีนี้มันจะมี
อ๋อ โอกาสเป็น
โอกาส
เป็นสัตว์สูง
ประสาทมันจะสูง
อ๋อ
นี่แหละ ถ้ามีไม่มีตัวผู้บางทีบางครั้งวัวมันขึ้นเงียบ
ครับผม
มันไม่รู้
อ๋อ
นี่แหละนี่
อันนี้คือสาเหตุที่คุณอาขยายคอกด้วย
ครับ
ก็คือขยายคอกให้ เจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้อยู่ด้วยกัน
นี่แหละว่าจะนี่จะเอามาอีกตัวหนึ่งก็จะเอามาให้มันอยู่ด้วยกันว่าเผื่อบางทีมันมีสัตว์เป็นสัตว์มันจะได้รู้
อ๋อ
นี่
อันนี้คือ
ดูตัวตัวนี้น่าผมว่าตัวนี้น่าจะพร้อมแล้วแหละน่าจะไม่นาน
ครับผม
ก็เลยเอามาเอามาไอ้นั่น มา
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไปเอาตัวนั้นมาอีกนึงก็นอกผมคิดว่าน่าไม่ถึงสองเดือนหรอกต้องผสมแน่
ครับผม
สองตัวเนี่ย ก็ผสมพอผสมเสร็จ
อืม
ก็เราตัวผู้ก็ต้องปล่อยยังไงก็ต้องปล่อยแน่นอน
ครับผม
เออปล่อยทีนี้ลูกมันก็เริ่มออกมาแล้วตัวนั้นก็ตัวผู้แล้ว
อ๋อเอาไว้เช็คสัตว์เลยเนาะ
เอาเอามาไว้เลยครับ
จับอาการ ครับผม แสดงว่าทำอย่างนี้สมติดทุกตัวแน่นอนผมว่านะ
จะไม่คือจะไม่ทิ้งตัวผู้เนี่ยผมจะมีตลอดเก็บไว้
ต้องมี
เพราะว่าตอนมันเป็นสัตว์เนี่ย ตัวเล็กมันจะรู้
ครับผม